บัดนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาวอัญชลี ขันโมลี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคะโมคคัง สักเคกาเมจรูเปหิริสขะระตะเล จันทลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตลุวนาคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชรถละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวระจะนางสาทโวเมสุนัน ตุธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามบทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะอัตโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอเต ทะโห สิอะยังโข ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจเมมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจายันโนนะ ยันโนนะมะยัมปิเย นะภควะภควาเตนุเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินาม นามพละพลวาปุริ พลวาปุริโสสัมสัมมัชชิตัง วาพาหังปสาเลยะปาสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตตาหุ ละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยป วนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมะ ตรัมมหาอิมังธัมมสมายังทักขิตาเยวะปันอปาราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทะ หังสุจิตตัง อัตโนอุชุกัมมะถังสุ มะกังสุสารถีวะเนตานิ คะเหตวาอินทละ อินทริยานิละขันติปฏิทาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะสะมโนสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโข อะทะโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิยมยหังเอ ตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยหาปิมยหังเอตละหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโลถาภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจันโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะละมะนุสกัสสามิยะถาภุมมาตตสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัตลีนาโลมหังโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสันนมนาวิกะวิราพีโยปัจจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาติวิชานาถภิกโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานะทัสสนังอัมเปอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสา นมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจะ สัพพังอภิยายาอภิญญายะวะวะขิตวานาจขุมาตัตโตภะอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุ อนุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยะขาภูมะกปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสินโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสะ ชะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังตะสาตาคิราติสาหัสสายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกราชาคหิโกเวปุลัสสะ นิเวสนางพีโยนางสัตตสหัสสังยักขานังปยิลุบุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาวุภิกขุนังสมิติวนังทักขินาจะทิสังราชาวิลุ ละโหตปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวีรุปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมมะนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโน ทาสาอาคูวัจจานิกา สถามายากุเพนทุเวเพนทุวิทูจะวิทุโต สหจันทโนกามเสโถจะอินนุมัตถุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทว สูโตจะมาตลิจินตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปจสิโข เจวติมพรูสุริยวัจจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทนาทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสะเวสาลาสหตัชกากัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอวาเอราวโนมหานาโคปุโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคลา เชสหสาหาลันติทิพาทิชาปะขิวุสิทธจุกจักขูเวหายสา เตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตนะนามังอาก อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปั วหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลสาวาสวัสเสเตอิทิมัน โตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทมะนมุจีสหสตัญจะภริโปตานังสพเพเวโรจะนามกาสันนหิ หิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธปุมา มุทะมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหานเมตากุริ นากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอัสมาจะทูเวยมาจันทัพสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลขิตาสุริยสูป นิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตานาขตานิปุลขิตวาอาคูมันทะพลาหกาวสูนางวาสโวเสโถจักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูตาภูเทวาชลมาคิสิขา ลิวะอริทกาจโลชาจะอุมมา ปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา สูเลยะ รุจิรา อาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเต สสถากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสา มนุสุตตมา ขิทาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกาทัก อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนะมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สุกากลุมหารุณาอาคูเวคนัสสาสหโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัต ตาหาลักขชามิสกาจับยสัสสิโน ทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัฏฐกาจยะ สัสสิโน ลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมมิตาทัสสิเตทัสสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสาหะปวุทธชาติมะขีรังโอคตินะมะ สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุทธชาติมะขีรังโอคตินะมะนาสวังทะเขโมฆะตรังนาคังจันทังมะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจัตปุตตาอิทธิมัตโตสหสนังกุมาโรทิโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพรัมมะ โลกานังมหาพรหมาภิติตติสุ อุ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวัสวัตติ โนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเส มาละเสนาภิกามิปัจจกันหันสามันทิยังเอถาคันหัตถพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถามาโว มุนจิตถาโกจินัง อิติตัถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหะ หัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธ อาสายังวสีตัสสะสัมพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตละมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตาราเคเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวะสวกาเตชเนสุตาติหกบทสวดธรรมจักกัปปวัตตนุสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปะตนีมิคทาเยตัตระโขภควาปัจจวัคคิเย ภิกขุอามันเตสีเทวเมภิกขเวอันตาปปชชิเตนะ นาเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหีโนคโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตตสันหิโกโยโตโยจายังอัตตะกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคะคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโขเสยะถียะทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมันทิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัม ปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะลภติตัมปิทุกขังสักขิเตนะจตุ ปัจจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัญญายังตัณหาโปโนภวิภานันทิราคัสสะหคตาตตราตตระตตระตตราภินันทินีเสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคะ
กินข้าวเด้อ
นิโรโธจาโคปะทินิสังโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขโวภิกขเวทุกขานิโรธคามินินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโขเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปทิญาณังอุทัปปทิปัญญาอุทัปปทิวิชาอุทัปปทิอโรโกอุทัปปทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริ เรศยันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัปปทิญาณังอุทัปปทิปัญญาอุทัปปทิวิชาอุทัปปทิอโรโกอุทัปปทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัน ปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิ ญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพ พันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเต อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตัน ติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโรโกอุทาปาทิ ยาวกีวัจจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถังทวาทัสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสีเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเตโรเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายาสเท วมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยัตโตจะ ยัตโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริ วัฏถังทวาทัสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสามะละเกสพัมมะเกสัสสมณ มณพรามณิยาปชายะส สเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อากุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิฐานิปุนัพพโวติอิทะมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิติงอภินันทุงอิมัสสมินจะปนเวยากะละมัตมิงกันพัญญมาเนอายสมโตโกนทัญโยยันสาวีระชังวีระชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทาปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปทิวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพรหมุนาวาเกนะจีวาโลกัสมินติภุมมา ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตมาตาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหารา ธิกานังเทวานังสัทธังสุตมังตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมา นารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวาสวัตถีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวาสวัตตินางเทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปทิวัตติยังสัมมเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาภุมมุนาวาเกนะจีวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวาพรหมโลกาสัทโทอภคัตคัจฉิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปกัมปิสัมปเวทิกัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิตวะ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังยา อายสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิปโพวินโยหีติกาสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุหานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันนังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตมังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยจักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตสภวันตุเมสิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุภทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุภทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเตเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหีติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ สิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโปตัญจะมหาราชาตมังมังโพสถุโนทีปังกาลีเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพ เพชนาพหูชนาปิยังมะมาสิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุภทวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุภทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุภทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเตเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหีติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะจังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันดังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโพสถุโนทีปังการีเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยจักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุภทวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุภทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัสสวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต